ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Apex Legends นะครับ วันนี้นะครับ เห็นทุกคนอาจจะสงสัยว่านะครับว่าปืนแต่ละปืนแต่ละกระบอกใน Apex Legends เนี่ยมี damage เท่าไหร่กันนะครับ รวมทั้งของแต่งและไม่แต่งนะครับ อันดับแรกนะครับ มาดูปืนของ <coughs> ลูกซองแดงลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะมาดูว่าถ้ายังไม่ได้ใส่ของแต่งปืนเนี่ย ความแรงจะระดับเท่าไหร่กับหุ่นทดลองนะครับ เรามาดูโป้งแรกนะครับ ใส่ตรงหัวนะฮะ 128 นะครับ โป้งที่ 2 ใส่ตรงช่วงล่างนะฮะ เป็น 78 นะครับ และช่วงขา 52 นะครับ ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ แต่เรามาทำการแต่งปืนให้ครบครันแล้วกันเป็นของม่วงเนาะ มาของม่วงนะ แล้วก็มาของสีม่วงสีทองอะไรสมๆกันไปนะฮะ เราจะมาลองที่หัวนะครับ นัดเดียวนะฮะ 128 นะฮะ นัดที่ 2 26 นะฮะ ในช่วงเอวก็คือ 2 นัดน่าจะล้มนะฮะ ลองช่วงเอวใหม่นะ เป็น 104 นะครับ ช่วงหัว <laughs> ดูกันเองนะฮะ ช่วงขานะฮะ ตอนเริ่มต้นนะฮะ เหมือนเราเปิดมาแล้วยิงโดนขาเลย ยิงโดนขา 78 นะครับ <coughs> ยิงโดนขานะฮะ 78 ใช่ไหม ลองยิงโดนหัวตอนที่เป็นเกาะม่วงแล้วกัน ยิงโดนหัวนะฮะ เท่าไหร่นะ ลืมดู <laughs> รู้ตัวเกาะแตกเลยนะ ถ้าเรายิงโดนหัวนะ ไม่โดนหัวนะฮะ ตอนใส่เกาะ ไม่เน้น เรามาดูหุ่นตัวอื่นแล้วกัน อ่ะ 128 นะครับ 128 คือโดนทีเกาะแตกเลยนะฮะ สำหรับปืนนี้นะครับ ส่วนปืนที่ 2 นะฮะ เป็นอะไรเนี่ย EVA 8 Auto มา ของแต่งปืน มาของแต่งปืน ของแต่งปืนครบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกับตัวเต็มแล้วกัน เดี๋ยวรอ <coughs> เป็น power attack นะฮะ คือยิง 2 นัดถ้าโดนหัวคืออีกสกิดนิดนึงคือตายนะครับ สำหรับช่วงเอวนะฮะ 2 นัดเกาะแตกและเลือดเหลือลดประมาณเหลืออยู่ประมาณ 80 นะครับ ถ้าซ้ำไปประมาณยิง 2 ประมาณ 4 ครั้งรัวติดนะฮะ คือน็อก นะฮะ ไม่ใช่น็อกแบบนั้นนะฮะ ไม่น็อกก็ตายนะฮะ ส่วนอย่างที่ 3 นะครับ เป็นปืนพกนะครับ ปืนพกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเอาของแต่งปืนมาก่อนนะครับ ของแต่งปืน ของแต่งปืน ของแต่งปืนครบนะครับ เราไปยิงใส่หัวเลย ดอกแรกนะครับ เน้นๆ 69 อ่ะ เอาดีๆ เอาดีๆ นัดแรกนะฮะ โดนหัวนะฮะ กลางๆหัว 69 นะครับ นัดที่ 210 นะครับ นัดที่ 351 นะฮะ เหมือนถ้าเกาะม่วงแตกคือตายนะฮะ ส่วนช่วงกลางตัวนะฮะ 45 นะฮะ 45 นัดละ 45 แล้วก็ 89 นะครับ แล้วก็ปืนต่อไปนะฮะ เป็นปืนทองไม่ต้องสนเลย เดี๋ยวค่อยไล่ไปทีละระดับ แล้วก็ ปืนนี้นะฮะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นL star ใช่ไหม EMG นะฮะ แบบไม่มีของแต่งปืนนะครับ เดี๋ยวเราต่อใหม่ คือ 36 นะฮะ 36 โดนหัวนะ แล้วก็ 18 โดนกลางตัวนะครับ ส่วนขา 56 ไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็น damage Full Auto Attack นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของแต่งปืนครบล่ะ มานะครับ เป็นท้ายปืน แล้วก็ แต่งปืนประมาณนี้นะครับ แล้วก็อะไรอีกนะ มันมีแค่2อย่างใช่ไหม มา damage น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับปืนลูกกระสุนเขียวนะครับ อาจจะมีเป็น Full Auto แล้วก็ยิงแบบ กดแช่นะฮะ นัดแรกนะฮะ 36 นะ 36 นะฮะ แล้วก็ไล่ 36 สำหรับการกด1ครั้งนะครับ ลองปืนนี้แล้วกัน ผมขี้เกียจ ทดสอบแบบไม่มีของแต่งปืนแล้วกัน เป็นของแต่งปืนแล้วกันเนาะ นัดแรกนะฮะ ใส่กลางหัว ใกล้ๆเคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะวัดระดับไปที่ ปืนใกล้ๆเคียงกันแล้วกัน ส่วนปืนนี้นะฮะ ลูกกระสุนเป็นสีม่วงนะครับ ใช่ม่วงสีฟ้าปะ แล้วก็ของแต่แบบไม่มีของแต่งปืนก่อนนะฮะ ไม่มีของแต่งปืนกันนะ แบบใส่เกาะอยู่นะฮะ ยิงโดนกลางหัวนะครับ138นะครับ คือ2นัดคือตายเลยถ้าโดนหัวนะครับ ส่วนกลางตัวนะครับ เป็น69นะครับ นัดละ69ตลอดนะฮะ ถ้าโดนกลางตัวนะ แต่ถ้าเป็นแบบแต่งปืนเสร็จล่ะ เป็นท้ายทองแล้ว แล้วก็ มานะฮะ เป็นของปืนแต่ง เฮ้ย ของแต่งปืนครบละ ยิงโดนหัวนัดที่1นะฮะ แบบมีเกาะ 138 นัดที่2 92 นะฮะ ดูไม่ค่อยแตกต่าง กลางตัวนะฮะ 69 69 69 นะครับ ก็น่าจะไล่ๆกันแหละ ปืนพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดู เซตปืน เป็นปืนลูกกระสุนสีเขียวนะครับ ขอเป็นปืนนี้แล้วกัน แบบ ธรรมดาเนาะ ยิงโดนหัวนะครับ 38 นะฮะ 1 นัดนะฮะ ตอนโดนเกาะนะ ส่วนกลางตัวนะครับ ส่วนกลางตัวนะครับ 1 นัด 19 นะครับ ประมาณ 19 19 ตัวโดนเกาะนะ เราน่าจะเน้นๆหน่อย ถ้าไม่แม่นนะครับ คือตาย สำหรับของแต่งปืนนะครับ เดี๋ยวผมแต่งให้ครบชุดเลย มา ไม่ได้นี่ สำหรับของแต่งปืนนะครับ นัดแรกนะครับ โดนหัวนะ 38 นะครับ 38 ต่อ 1 นัดนะครับ ส่วนช่วงเอวนะครับ เป็น 19 นะครับ ถือว่าแรงนะฮะ แล้วมาเจอปืนลูกกระสุนสีน้ำตาลแล้วกัน เอาเป็นแบบปืนธรรมดาแล้วกันนะ ยิงเหมือนทดสอบกระสุนทีละนัด เดี๋ยว ยิงโดนหัวนะฮะ ตอนมีเกาะนะครับ 60 นะครับ ถ้าโดนหัวนะครับ ถ้าโดนช่วงเอวล่ะ ประมาณ 34 นะครับ 34 ตัวแตกเลยนะฮะ แล้วก็มากับของแต่งปืนนะครับ ของแต่งปืนขอเป็นสีม่วงแล้วกัน ก็ท้ายเด็กท้ายม่วงมา เพิ่มลูกกระสุน20 นัดนะครับ ยิงโดนหัวนะฮะ โอ้โห full auto attack นะฮะ เหมือนนัด ละเท่าไหร่ 60 60 120 นะฮะ ถ้าโดนหัว2นัดนะครับ ถ้ากลางตัวล่ะ 68 เท่าไหร่นะผมดูไม่ทัน 34 68 นะครับ ถือว่าค่อนข้างแรงใช้ได้นะครับ ส่วนสำหรับปืนทองล่ะ ส่วนสำหรับปืนสีทองนะครับ ปืนแรกนะครับ เป็นคล้ายๆลูกซองนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ขอยิงระยะไกลก่อนนะฮะ ยิงระยะไกลนะครับ ระยะไกลนะฮะ โดนหัว 124 นะครับ ถ้ายิงไกลกลางตัวล่ะ 84 นะครับ 84 นะครับ ส่วนระยะประชันชิดนะครับ ระยะประชันชิดนะฮะ โดนหัวคือเกราะแตกนะฮะ ถ้าอาจไปประมาณ2นัดคือน็อกนะครับ ส่วนตรงกลางตัวนะครับ 110 นะครับ คือเกราะแตก 2 นัดก็น่าจะร่วงนะครับ ใกล้เคียงกัน ถ้าโดนขาก็ 3 นัดแล้วกัน 3 นัดร่วงนะครับ <coughs> มาต่อที่ปืนนี้นะครับ เราน่าจะคุ้นเคยกันดี LMG นะฮะ ใช่ไหม เราจะมายิงระยะไกลนะฮะ 1 นัดนะครับ โดนหัว ระยะนี้เท่าไหร่นะครับ 34 นะครับ ต่อ 1 นัด ส่วนช่วงกลางตัวล่ะ 17 นะครับ มันเป็นปืน auto attack ก็คือยิงรัวๆได้นะครับ แป๊บเดียวตาย ถ้าเป็นระยะใกล้ตัวล่ะ 34 นะครับ 17 13 นะฮะ ถ้ามาระยะใกล้ตัวก็ยิงหัวเลยฮะ ถ้าเป็นระยะใกล้ตัวจริงๆก็จะแบบนี้ ก็คือค่อนข้างที่จะตายเร็วพอสมควรนะครับ ส่วนต่อไปเป็นสไนนะครับ เป็นอะไร.50นะฮะ เราจะลองยิงระยะไกลนะครับ ไกลเหมือนเราส่องศัตรูแหละนะฮะ มายิงโดนหัวนะครับ ครั้งแรกนะครับ โอ้โห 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 damage เท่าไหร่นะ 435 damage 435 นะฮะ ส่วนกลางตัวฮะ กลางลำตัว 145 2 นัดคือแตกฮะ ใช่ฮะ 2 นัดคือแตกนะฮะ ส่วนตรงเท้านะฮะ ประมาณช่วงขานะครับ 116 เกาะแตกอยู่ดีนะครับ 2 นัด เอ้ย ไม่ใช่ดิ 2 นัดอะไร 2 นัดน่าจะเน่านะฮะ ใช่ฮะ 2 นัดเน่านะครับ แล้วก็ ทำการไปยิงระยะประชันชิดนะครับ กับเกาะเต็มตัวนะครับ ยิงโดนหัว คือตายนะฮะ ไม่ได้เกิดเลยนะครับ คือเกาะแตกพร้อมตายเลยนะครับ ส่วนกลางตัวนะครับ ก็คือเกาะแตกนะฮะ แล้วก็ เลือดประมาณเหลืออยู่ประมาณ58 58 2 นัดคือเน่านะครับ ส่วนตรงกลางส่วนตรงเท้านะ เป็น 116 นะครับ ก็คือ 2 นัดก็ยังตายอยู่ดีนะครับ ส่วนใครที่แบบ ต้องการแบบ อยู่ใกล้ๆใช่ปะแล้วถือปืนนี้เข้าไปเว้ยอัดใส่หัวคือตายเลยอ่ะ 435 damage ปกติอะ damage จุๆเลยอ่ะเนี่ย บางทีก็ยิงไม่โดนนะครับ เพราะว่ามันต้อง reload ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ แต่ถ้ายิงโดนคือตายครับ เสียงค่อนข้างดังนะ เพราะอยู่นะครับ ส่วนนะครับ วันนี้นะครับเรามา test damage ปืน ทุกปืนในเกม Apex Legends นะครับ อาจจะถูกใจคนอื่นบ้างก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วน เหมือนข่าวสารต่างๆนะครับ อยู่ตรง Facebook ใต้ description นะครับ ถ้าคุณอยากรู้อยากติดตาม พวกเราต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดูคลิปทุกคลิปด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น บ๊ายบายไปแล้วนะ จ๊ะ
Jump drive activated.
บ๊ายบายนะ